สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ลำดีทีเด็ดอีกแล้ว
<laughs> ครับผม
เป็นไงบ้างพี่สำหรับคันนี้
คันนี้เป็น Cab โฟร์ แซด ครับผม สีเทาแลมโบ
Cab โฟร์แซด เฮ้ยหน้าตามันดูเปลี่ยนๆนะ
ครับผม
ใช่ไหม
อันนี้เป็นชุดแต่ง S-Sporty
เป็น S-Sporty นะครับ
ครับผมเต็มลำเลย
ตัวนี้
สิบห้า ชิ้นครับผม
มีชิ้นไหนบ้างครับ
นี่ครับ นี่นี่ นี่หมดเลย
กระจังด้วย
ครับ อันนี้ด้วยนี่
อ่า
ชิ้นนี้เลย สีดำนี่ ดำนี้
อันนี้มันเป็นข้อเข้าไปเหรอพี่
ครับผม เป็นครอบเข้าไปครับ
อ๋อ แล้วก็ลิ้นหน้า
ด้านข้าง ลิ้นหน้า อ่า
นี่นะครับดูมิติโอ้โห
สวยเลยครับคันนี้จัดเต็ม
เฮ้ย จัดเต็มมีชิ้นข้างหน้าแล้วนะ
ครอบหู ครับผม
อันไหนอีก
นี่ครับนี่เลย
โอ้โห
ข้างบนด้วยเสาด้วย
มีงบเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้หกหมื่นกว่าบาทครับ
หกหมื่นกว่าบาทได้ชุดแต่งแบบนี้เลย
ถ้าถ้าต้องการออกรถนะครับผมใช้เงินแค่เจ็ดหมื่นแปดครับ
เจ็ดหมื่นแปด
ใช่เจ็ด
เป็นล้อ D วัน เอฟ ซี
ใช่ครับแบบนี้เลย ตามได้ตามรูปเลย
สเปคล้อเป็นไงบ้างพี่ตัวนี้
อันนี้เป็น แปดจุดห้า ครับผม
อ่า
เพราะว่าแปลงด้วยครับ แปลง
อ่าเป็นทำเป็นไอ้นี่
อ่า ห้ารู
ห้ารู
ใช่ แปดจุดห้า รัดยางนิโตะสี่สองศูนย์ครับ
อ่า
คันนี้
โอ้โหหล่อมากสี
จัดเต็ม โหลดหน้าสองหลังสามด้วย
หน้าสองหลังสาม
ใช่ จัดทรง
อย่างนี้สีเทาแลมโบมีกี่เกรด หรือว่ามีแค่เกรดนี้เกรดเดียวที่เป็นสีแลม
มีเกรดนี้เกรดเดียวครับ
อ่า
ถ้าเป็นตัว Cab โฟร์ ก็คือเป็นตัวนี้ครับ ตัว Z ถึงจะมีสีเทาแลมโบครับผม
อืม โอ้โหกันตรงกันศาสตร์ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ ตามนี้เลย อันนี้เป็นฟิล์มเขียวใสด้วย ซิ่งซิ่งเลย
เฮ้ยจัดเต็มอ่ะอ๋อชุดแต่งนี้ได้รอบคันเลย
เต็มเลย ใช่ครับรอบคันครับ สิบห้า ชิ้นครับผม
อืม
รอบคันเลย แก๊ปหลังด้วย
นี่ด้วยอ๋อแก๊ปหลังแก๊ปหลังก็ได้
ได้หมดเลย
นี่จะส่งที่ KM Racing
ครับผม
โอ้โหเป็นไงทำไมลูกค้าถึงเลือกไปทำที่นากมลครับ
เพราะว่าน้าเขาดัดแหนบลูกค้าขับแล้วนุ่ม
อ๋อเขาต้องการเฉพาะจุดเลย
ความนุ่มใช่ครับจี้มาเลยครับว่าทำร้านน้า
อื ม อ๋อกำชับมาด้วยว่าทำร้านนะ
ตัดทรงร้านน้าใช่
โอ้โหเฮ้ยหล่อมากครับ
ดูครับ หล่อมากหล่อมาก คันนี้ทำท่อด้วย
เวฟ อ๋อชุดแต่งมันบังท่ออยู
อืม ใช่ครับ
่
ท่อออกเดิม พักเล็กออกเดิม ไม่ต้องกลัวตำรวจ ลูกค้าบอกว่าล้นนิดนิดล้นนิดนิด
เลย คันนี้มีกล่องไหม
คันนี้
ยังลูกค้าแต่ชุดแต่งกับล้อแม็ก
ยังครับยังยัง ใช่ครับ เพราะว่าบอกว่าเขาสั่งมาว่าขอล้นนิดนิดเลยจัด แปดจุดห้า ให้ให้เขา มันจะพอดีกับพอใส่อะแดปเตอร์จะพอดีเป๊ะเลยครับ
อืม อืม ไหนนิวนิวขอลองฟังเครื่องหน่อยได้ไหมฟังเสียงท่อหน่อย
ครับจะประมาณ ได้ครับ
อยากรู้ว่าท่อมันจะดังไหม วิ่งนี่ขนาดรอบสูงแล้วนะเสียงมันไม่ได้หนวกหู
ใช่ เสียงหล่อๆ
เออเสียงมันหล่อๆไหนเราดูภายในกันนิดนึง
<laughs> อ่าครับ
จอกี่นิ้วครับ
จอเจ็ดนิ้วครับผมตัวนี้ วันนี้เป็นจอเจ็ดนิ้ว
อ๋อ
เกรด แซด
บอกก็ได้เป็นครูแม็กไปเลย
เบาะใช่ครับเป็นคูแม็กเลย
อืม
สวยๆเลยครับคันนี้
โหใช้ได้อ่ะ
<laughs>
นู เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ
ใช่ครับ
หกเกียร์
สายซิ่งใช่
ถูกใจสายซิ่งแน่นอน
ถูกใจแน่นอนครับจบจบ
อันนี้ อันนี้ผ่อนเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ
ผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเฮ้ยไม่แพงนะ
ใช่สิบสี่งวดใช่ครับไหวแน่นอน
เออเพราะ เพราะว่าได้ได้ทั้งชุดแต่งได้ทั้งล้อไปด้วย
ใช่ ใช่ครับได้ทุกอย่างเลย
จัดทรงอีกต่างหาก
ใช่ครับจัดทรงด้วย
โหครบเลยอ่ะนี่อ๋อต้องเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนส่งรถเดี๋ยวมีเติมน้ำมันให้
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้คือรถเพิ่งกลับมามันๆเลย
ใช่ครับเพิ่งแต่งมาให้ลูกค้าครับคันนี้คือได้ครบเลยอ่าดูมี cruise control นะ
อ่านี่มี cruise control นะครับมีโหมดที่สามารถปรับตามหน้าจอได้
ใช่ครับ
โอ้โหฟิล์มก็เป็น Hi-Kool ฟิล์มดีนะ
ใช่ครับฟิล์มดีครับฟิล์มดีครับ
นี่จิ้ม
อ่า
นี่จอนี่ก็ใหญ่
ครับจอเจ็ดนิ้ว
จอเจ็ดนิ้วสะดวกสบาย
ใช่ครบทุกฟังก์ชัน
นี่พี่ ต้องเก็บของก่อนส่งลูกค้านะรู้ว่า <laughs> อ่านี่
<laughs>
ข้างหลังนั่งสบาย
นั่งสบายครับใหญ่
เป็นรถครอบครัวได้ซิ่งได้นะครับ
ใช่ครับซิ่งได้ครอบครัวได้เพราะลูกค้าเขากำชับมาว่าขอแบกของหน่อยๆแบกพาเพื่อนเที่ยวอะไรเงี้ยครับเลยโหลด step นี้ให้เขาไป
อ๋อ แสดงว่าเจ้าของยังวัยรุ่นอยู่แน่เลย
ใช่ครับวัยรุ่นครับผม
ใช่ไหมอ่านี่เดี๋ยวให้ดูทรงรถกันอีกทีนึงนะครับ ทรงสวยๆมากับ ดี วัน เอฟ ซี นะครับ นี่ ห้ารูตัวนี้ หล่อมาก โห
ผมว่าจบเลยนะคันแต่งนี้คือจบเลยออกไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้ว
อืมมันแล้วใช้รถคันหนึ่งแต่งสวยๆไปใช้งานยาวๆ
<laughs> ครับ
ไม่ต้องมานั่งจ่ายทีละนิดทีละน้อยอีก
ใช่แต่งทีเดียวนี่คือป้ายแดงออกศูนย์เลยไม่ไม่ต้องไปไหนเลยครับออกแต่งแบบนี้ออกไปเลย
คือเติมไปทีเดียวเลย สวยมาก
ครับผม
อ่ะสำหรับใครที่สนใจติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้ที่เอิร์ธครับผมศูนย์แปดสองเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ดครับผม
อ่าอีซูซุสยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์
ติดต่อได้เลยใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอิร์ธมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ